Hyunbin ถามว่าอันนี้
ค่ะ
บนหัวอะไร
คืออะไรคะ
บอกว่าอย่าไปใส่ใจ และคนไทยฝากขอโทษด้วย
신경 쓰지 말래요.
คนไทยฝากขอโทษด้วย
엠씨분이 대신 사 과드린대요.
อายเหลือเกิน ในๆและถามเลยค่ะ Hyunbin ให้การสนใจอยู่สามวิละเร็ว
ถามว่าอยากถามว่า
อะไรนะคะ อะไรนะคะ ถามใส่ไมค์เลยค่ะ
อยากเล่นบทอะไรคะ
궁금한 게
อยากอยากเล่นบทอะไร
다음 작품에서는 어떤 캐릭터, 어떤 역을 맡아보고 싶으신 지가 궁금해요.
เนี่ย
글쎄요, 뭐 아직 딱 작품이 정해진 건 아닌데 그래도 여태까지 여러분들한테 안 보여줬던 모습 보여드릴 생각이고요. 그리고 어, 웬만하면 지금 조금 여러 가지 성격을 갖고 있는 캐릭터를 지금 해볼 생각을 하고 있어요.
เนี่ย
คุณ Hyunbin อยากเล่นบทและ character ใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังตรวจดูอยู่นะคะ
อืม
ถ้าได้แล้วถ้ามีโอกาสเนี่ยค่ะเขาอยากลองเล่นที่เป็นคนที่มีนิสัยหลายๆแบบหลากหลายอะค่ะ
อ่าปกติเล่นแต่พระเอกหล่อๆอย่างนี้ไง
เนาะ เขารู้ปออยากถามคำถามหนึ่งคือก่อนปอมาวันนี้แม่ปอกรีด
ใช่ไหม
Hyunbin มาก และเขารู้ไหมว่าคนไทยไม่ว่าจะเป็นอายุไหนกรี๊ดกราดเขามากขนาดนี้เขารู้มาก่อนไหมคะ
어느 연령대든 태국에서 Hyunbin 씨를 정말로 좋아하는 거 혹시 알고 계셨나
เนี่ย
เนาะ
요? ไม่เคยรู้มาก่อน